สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย vip นะครับฮานอย vip ของวันที่ 30 นะครับวันที่ 30 มกราคม 2567 นะครับฮานอย vip นี้ก็จะออกทุกๆวันนะครับออกเวลา เอาลืมเอาไมค์ใส่ ขออภัยด้วย ลืมเอาไมค์มาเสียบ ออกเวลา1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่ม 1 ทุ่ม ครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันนะครับ แล้วก็มาเริ่มบันเทิงกันเลยนะครับ เมื่อวานนี้ออกอะไรครับ ออก0 1 0 8 1กับ15 0 8 1 1 5ให้5 6 7นะครับ8115ได้15นะ1551นะเมื่อวานนี้นะเข้านะครับ ส่วน81เนี่ยเข้าตัววินนะครับ ให้8901ตัววินนะครับเข้า81วินแล้วก็15เข้าลูดกับเจาะนะครับมาหมดเลยเมื่อวานนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะครับวันนี้ก็จะมาเตรียมตัวแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีอีกนะครับมีใครบ้าง มาชม กันเลยที่จะได้ โชคดีโชคดีนะครับ วันนี้เลขสูงนะ890คู่กับ1 2 3 4วิน เลขวิน890นะครับ เน้นที่8กับ9นะครับฟันธงที่9นะลอง0กับ8นะครับ8กับ9ขอเน้นที่9นะครับประมาณนี้นะครับส่วน0เป็นตัวรองนะครับ890นี่คู่กับ1 2 3 4นะ81 82 83 84 91 92 93 94นะครับ ส่วน0ก็0 1 2 3 4นะครับส่วนเลขวินก็1 2 3 4คู่กับ890เหมือนเดิมนะครับใครชอบเลข0ก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ รูดวิ่งนะครับตามนี้เลยนะครับ มาเน้นตัวไหนคราวนี้มาดูซิ 6 7 8นะ ก็ไม่ใช่6 7 8ความผิด2 3 4เน้นที่ท้ายๆนะครับ2 3 4นะ เน้นที่ท้ายๆนะครับ2 3 4ครับตามนี้เลยนะครับ2 3 4นะส่วนรูดกับวิ่งก็เน้นที่9นะครับลอง8นะครับใครชอบ0ก็จัดไปตามนี้นะครับ ฮานอย VIP ออก1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มถึง1 ทุ่มครึ่งนะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันนะครับโชคดีนะครับสวัสดีครับ